สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัย แก้ปัญหายางหน้าตายยางตายนึ่ง ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยขอแนะนำ การแก้ปัญหายางหน้าตายโดยการใช้ MAX4 ฝาแดงสูตรหนึ่ง เพื่อแก้ปัญหายางหน้าตาย อย่างถูกต้องและถูกวิธีเพื่อประโยชน์ในการ ฟื้นฟูสวนยางและยางตายนึ่ง ทำให้น้ำยางกลับมาไหลดี ไหลนาน และไหลได้ตลอดเวลานะครับ สาเหตุหลักๆของเชื้อราที่เกิดที่ท่อน้ำยางหรืออุดตันที่ท่อน้ำยาง มักจะเกิด ทั่ว ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ เกิดจาก ฝนตกมีความชื้นสูง แดดอบอ้าวร้อนจัด และมีอุณหภูมิที่เหมาะกับการ ขยายของเชื้อรา หรือสปอรา เมื่อมีลมพัดมาหรือมีฝนตกชะที่ต้นยางหรือหน้ายางก็มักจะเกิดปัญหาเชื้อราอุดตันที่ท่อน้ำยาง และเป็นปัญหาที่ เป็นได้ทั่วประเทศไทยนะครับมักจะเกิดในช่วงของฤดูฝน ฝนตก แรงจัดชื้นจัดเย็นจัดร้อนจัดอบอ้าวต่างๆมักจะเกิดครับ
ต้นนี้เต็มไปด้วยราสีชมพู ซึ่งน้ำยางก็ไหล แต่ว่า วันนี้ ราสีชมพู ผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก
ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็ ออกเป็นสีดำเลย ดูแล้วเป็นยังไง ดูสิ เป็นลาดำไหม หรือว่าเป็นยังไงเราช่วยวิเคราะห์ให้หน่อย
เนี่ยมันอยากจะออกนะ แต่บางอันมันไม่ออกเลยเห็นไหม ดูท่อดิดูลักษณะท่อก็พอจะเข้าใจ อันนี้แม่ครู สูตรหนึ่งนะครับ เนี่ย สูตรหนึ่งนะ ฝาแดง น้ำจะออกแดงๆใสๆแดงๆแบบนี้นะม่วงๆแบบนี้นะนี่คือสูตรของเขา ชมพูไม่ได้ม่วง เธอเรียกชมพู เรียกผิด หลักการทาเนาะมันก็ไม่ยาก เสียดายเนาะไม่ได้ซื้อออยอะไรไหม ทรมานมากเลย แต่อดทนหน่อย นะครับหลักการทาครั้งแรกของการทานะพี่พี่ อ่าพี่พี่ก็เห็นเนาะเห็นเหมือนกันอ่ะ เนี่ยหลักการทาครั้งแรกเนี่ย พี่จะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามจะลากแปรงเนี่ยให้มันไปโดนที่ท่อ อันนี้คือหมายถึงว่าทำช้าๆให้เห็นนะ แต่จริงๆมันพืดๆเลยอะนะแต่อันนี้ให้เห็นในคุณสมบัติว่าพี่ลากไปครั้งเดียวเนี่ยที่พี่จุ่มเนี่ย มันก็ไปสุดแล้ว และถ้าเราทาแค่นี้ความหมายนะเราทาแค่นี้ก็คือการรักษาลา ที่ท่อน้ำยางไม่ว่าจะเป็นลาเหลืองลาชมพูหรือที่เราเรียกว่าลาแดงเนี่ยนะแล้วก็ลาสีดำ มันจะหาย แต่มันไม่ได้ทาครั้งเดียวหายนะอาจจะทา สักสองครั้งสามครั้งโดยประมาณ
ต่อต้น
ต่ออ่าใช่ต่อต้นต่อหน้ามันเนี่ยนะครับนี่คือจริงๆแล้วทาแค่นี้ การรักษา
จ
อย่างเงี้ยถ้าทาสมมติว่า วันนี้ทาแล้วพรุ่งนี้จะกรีดได้ไหมหรือต้องพักไว้ก่อน
อ่าโดยหลักการเนี่ยมันจะต้องทิ้งไว้สองวันหรือสามวันโดยประมาณ เพื่อเพื่อให้ตัวยาเนี่ยมันซึมเข้าไป ไปในท่อเพื่อไปล้างและกำจัดมันไง
ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมถ้าสมมติว่า
อย่าง สมมติสมมติต้นที่มันเป็นปัญหาจริงๆเนี่ย
ใช่แล้วก็กรีดแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน
แต่ อ่ากรีดแล้วก็ทิ้งคือถ้าว่าถ้าว่าเรา อันนี้ผมบอกสูตรวิธีการทำให้ว่ามันมันจะต้องเป็นอย่างนั้นทาแดงแล้วทิ้งไว้สามวันสามวันก็มากรีดทีนึง แล้วก็ดูที่ว่าน้ำยาไอรามันหมดไหม มันออกเต็มหน้ายังถ้าออกเต็มหน้าเราถึงจะไปเปลี่ยนใช้สีเขียว แต่ทุกการทาทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีสองและสามวันเป็นพื้นฐาน ทิ้งไว้
พักไว้
พักไว้ แล้วเราอาจจะ ตัดสินใจว่า เพราะว่าการรักษาของมันเนี่ยถ้าเป็นต้นที่มันเป็นปัญหาอย่างเงี้ย มันแทบจะไม่มีประโยชน์กับเราอยู่แล้วโดยหลักการอ่ะ
มันไม่ค่อยออก
มันก็ไม่เคยออกเราก็เหมือนว่าเราได้พักมันเป็นหนึ่งเดือนโดยประมาณสมมตินะหรือสองอาทิตย์อะไรเงี้ย โดยหลักการมันเป็นแบบนั้น แต่หลักการทาทาอย่างนี้เอง นะฮะแต่ถ้า ทาหนึ่งครั้งทิ้งไว้สามวัน แล้วก็กลับมากรีดใหม่ พอครบแล้วเป็นยังไง ยังไม่ดีขึ้นให้เอาแดงเนี้ยทาลงไปอีกสูตรหนึ่งฝาแดงเนี้ยทาลงไปอีกซ้ำลงไปอีก ก็กลายเป็นรอบสองแล้วใช่ไหม พอครบลงมาดูอีกสามวันมาดูอีก ถ้ามันออกทุกท่อ
ไม่มีจุด
ไม่มีจุดๆไม่มีรอยอุดรั่วแล้วออกทีเดียวหมดพืชไปแบบแบบนี้นะทั้งทุกท่อเลยแสดงว่ามันหายแล้ว พอมันหายแล้วเราเดี๋ยวไปใช้เขียวบำรุง ก็ทาไปอีกสามวัน
ก็คือเราต้องรักษาก่อน
ใช่รักษาก่อนตามห้อง ไอ ซี ยู เลยเนี่ย รักษาเข้าห้อง ไอ ซี ยู ก่อนเลยตามอาการก่อน พอมันดีตอนนี้บำรุงการบำรุงเนี่ยที่ว่าทาเขียวแล้วทิ้งไว้สามวันทาเขียวแล้วทิ้งไว้สามวันตอนนี้เปลือกที่มันเคยแข็งอ่ะ มันจะฟูนุ่มขึ้น พอเราทาเขียวไปครั้งที่สองเนี่ยเราจะรู้เลยว่าน้ำยางกรีดนิ่มขึ้นเปลือกกรีดนิ่มขึ้นน้ำยางเดินมากขึ้นจะรู้เลยคนกรีดเนี่ยจะรู้ แม้แต่ทาตัวนี้ครั้งแรกพอครั้งที่สองเขามากรีดเขายังรู้เลยว่าไอ้นี่จะนิ่มขึ้น
เพราะว่าเวลาลงมีดแล้วก็เบาลง
เบาลงเลย จากที่เคยเกร็งมือเฮ้ยทำไมมันวันนี้มันผิดไปวะอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมลากง่ายขึ้นเปิดง่ายขึ้น นี่คือหลักการของมัน เห็นไหมฮะการทาก็ทาแค่นี้เอง รักษา ไม่ได้ทาเยอะ นะฮะเพราะว่าเราแค่ต้องการให้ มันนั่นแต่ จะเห็นว่าการทาครั้งแรกเนี่ยสมมุตินะพี่ดูนะการทาครั้งแรกเนี่ย มันจะผมจะลากแบบนี้ไปใช่ไหม เนี่ย ใช่ไหมแต่ตอนขากลับพี่แบร์อย่างเงี้ย มันจะมาอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม คือมันมันไม่ได้จุ่มหลายเที่ยวนะพี่เห็นนะ ว่าผมไม่ได้จุ่มหลายเที่ยวเนาะ ผมจุ่มแค่นี้เองแค่เที่ยวเดียวเองนะ แต่นี้เราจะได้สามหน้าเลยนะ หนึ่งเราได้เนื้อไม้ตัวนี้ด้วย อันนี้ผมกำลังใส่ปุ๋ยตรงนี้ให้ด้วยนะ สองผมรักษาราตรงนี้นะ สามผมให้ปุ๋ยตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยคุณสมบัติเขา แต่อันนี้เน้นหลักของการแก้ปัญหา ยังไม่ได้พูดไม่ไม่ได้เน้นเรื่องการบำรุงเต็มที่แค่ รักษาแต่คุณสมบัติมันก็ให้เหมือนกันแต่มันยังให้น้อยกว่าตัวนู้นตัวฝาเขียวมันจะมีฝาเขียวอีกอันนึง อ่าทีนี้
มีดที่สามอันนี้มีดที่สามนะครับแต่ยังไม่ได้ทายาครั้งที่สี่ยังไม่ได้ใช้ฝาสีเขียวเลย กรีดลองทดลองกรีดดูเมื่อเช้าเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้และน้ำยางก็ปรากฏว่า ยังไหลไม่หยุดนะครับหลังจากที่ไม่ได้ออก หลังจากที่น้ำยางไม่ออกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกว่า หนึ่งปีกว่าแล้วต้นยางต้นนี้ที่ไม่ออก แล้วก็ได้ใช้ น้ำยาแม็กซี่ มาทาตามที่ ได้ ทดสอบใน คลิปได้ทำตามที่คลิปบอกมาแล้วก็ปรากฏว่า มีดที่ ทาครั้งที่สามแล้วจะทาครั้งที่สี่ก็ลองทดสอบลองกรีดดู ก็ปรากฏว่าน้ำยางต้นนี้ ไหลออกเยอะมากเลยนะครับนี่ กรีดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไหลไม่หยุดเลย รู้สึกว่า ได้ผลดีจริงๆครับ ในอันนี้คือน้ำยางที่ ไหลไม่ตรงร่อง ก็เลย ไหลอาบต้นยางลงมาครับนี่คือผลงานของแม็กซี่ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆดูน้ำยางนะครับเต็มร่องเลยน้ำยางหนามากอยู่ในร่องนี้ ดูครับดูน้ำยางยังหยดอยู่เลยครับ นี่ น้ำยางยังหยดอยู่เลยนะครับ ดูนะครับ ครับใช้ได้ผลดีจริงๆครับ ได้ผลดีมากเลย ครับ
แม็กโฟ แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร